สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวรูบิก ว่าอันไหนดีกว่ากันนะครับ ระหว่างอันนี้กับอันนี้ สองอันนี้มา vs กัน มาเริ่มอันนี้ราคา 125 บาท อันนี้ราคา 105 บาท ใช้ส่วนลด เหลือ 125 บาทนะ เรามาเริ่มกับ ลูกนี้เลยนะครับ สั่งมาจาก TikTok ราคา 125 ที่บอกไป มาเทสกันนะครับ มาดู สีก่อนนะครับ นี่ครับสี ก็มาตรฐานเลยนะครับ มาดู acting corner กับ D1 เอ๊ะมาดู acting corner นะครับ ได้เลยนะครับ ได้แบบชิวๆเลย มาดู reverse reverse ไม่ได้นะครับ มาดู speed กัน ก็ใช้ได้นะครับ อันนี้มีแม่เหล็ก มาดูแรงแม่เหล็กกันนะครับ ใช้ได้ครับ นี่นะครับ มาดูลูกต่อไปครับ ซื้อมาในราคา105 บาท ใช้ส่วนลดซื้อมาจาก Shopee นะครับ ตัวที่แล้วซื้อมาจาก TikTok นะครับ ราคาเต็มน่าจะ 130 นี่แหละครับ ไป นี่ครับ มาดูครับ มาดู สีก่อนนะครับ สีก็ ใช้ได้ครับ ก็สี ธรรมดาเลย ตัวนี้ก็มีแม่เหล็กนะครับ มาดู acting corner สบายเลยครับ นี่ครับ สบายเลยครับ มาดู รี วูดนี่ครับ สบาย รีวูดก็สบายเลยนะครับ ผ่านครับตัวนี้ มาดู speed กัน ตรงนี้มีแม่เหล็กมาดูข้างในกันครับ นี่ครับ มันจะมีเส้นๆอะไรก็ไม่รู้ยึดไว้นะครับ มาดู แรงแม่เหล็กกันนะครับ น่าจะแรงกว่าอันนี้นะครับ น่าจะแรงกว่าอันนี้ เดี๋ยวเรามาแก้กันครับ นี่ครับ เราก็มั่วมาแล้วนะครับ เริ่ม ตอนนี้กำลังทำคอร์สนะครับ คอร์สเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาก็ทำ F2L นะครับ F2L ทำไม่ค่อย เซียนนะครับ เพราะว่าเพิ่งฝึก F2L ก็เสร็จแล้วนะครับ ตัว LL ผมยังจำสูตรไม่ได้ นะครับ มันลื่นเกินจนจับไม่ได้ นี่ครับ เสร็จแล้ว นี่ทั้งสองอันผมให้ อันนี้ผมให้ ประมาณ8นะครับในอันนี้ ผมให้ประมาณ9เพราะว่าอันนี้นะมันลื่นกว่าแล้วก็แม่เหล็กแรงกว่า อันนี้น่าจะไม่ค่อยลื่นกว่าอันนี้นะครับ ไปแล้วครับ